ผมขอเหินที่ไม่มีใครทำได้ไหม
เหมือนไม่มีใครทำเหรอ
พอมีปะ
มี
อ่ะ
อ่ะมีใครทำไหมมีใครเคยทำไหมอย่างเงี้ย
อันนี้อะไร ไม่เคยผมเรียกตัว
มีไหมไม่มีเป็นไงตำรวจที่นี่เขาดีนะเว้ยไอ้เบแบบน้ำจิตน้ำใจเขาแบบช่วยเหลือประชาชนตัวน้อยๆเขาไม่เขาให้รถเครนด้วยรถเครนมายกอ่ะจริงรถสไลด์ยันถึงหน้าบ้านอ่ะ
ไม่พยายาม ใช่ ดี ผม ตรงนั้นนะเขาให้แบบเผื่อๆไปเผาเลยนะผม เจอ ใช่ใช่ จริง รถมารถมา
ผมไปให้เทคสองเอาไหมเดี๋ยวไปเบิกรถใหม่
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยโอ้นี่ไงว่าแล้วดิเบพี่บอกแล้วไง
อุ้ย ไอ้ว่าแล้ว
ตามมา
น้องตำรวจที่นี่อ่ะแม่งดีกว่าที่เขาพาแล้วจริง
ขอบคุณมาก เออ
ตัด take สองมาถึงอะไรครับ
ได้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 ก็ไม่เอาเด็กสองไง
ขอเป็นยึดเทคสองไปเลย
ได้ครับได้ครับได้ครับโอ้
ก็พี่ได้
โอเคมา
ยินดีครับไม่มีบัตร take สองแล้วไม่ได้กล่าวมา
ยินดียินดี
take สองแต่แรกอยู่แล้วแล้วต้องไปไงครับผม
เอาผมขออนุญาตอุ้มคุณรีซอร์นะ
อุ้มคนหนึ่งอุ้มคนหนึ่ง
โอ้ย
อุ้ม
ดูดิเบ
เขาเรียกว่า
มีแบบมีไปส่งที่ไหนอย่างเงี้ย
เออ
เป็นแบบไอดอลของผม
หายาก
โอ้ยินดีครับยินดีมากครับตำรวจน่ารักอย่างเงี้ยคนในเมืองเขาก็น่ารักกันตายเลยดิ
คนให้เกียรติขนาดนี้ เออ
ใช่แน่นอน
โอ้ เกรงใจว่ะพี่ซอเกมให้เขาได้ไหมหรือไงวะ
คุณรีซอร์
เออไอ้เขาจับเลยก็ได้ว่าเกรงใจเขาว่ะ
เกรงใจว่ะเกรงใจ เกรงใจเกรงใจ
โอเคป่ะ ไปห้องสอนอ
เอ้ย
อ่ะ
ไปพอดี
ตลกตลก
คุณรีซอร์ผมมีอะไรจะบอก
รอ
ครับ
1662 30,000หยอกครับหยอก
แหมตลกหยอกกันเล่นอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นกันเองโคตรเลยไปดูดิ
แพงกว่าค่าเด็กสองอีก อุ้ย ผมขำว่ะตอนรอ
อันนี้บัตรเทคสองก่อนครับ
ว่าไงนะครับ
อ๋อว่าไงนะ
ยึดบัตรเทคสองครับ
ยึดบัตร take สองใช่ไหม
อ๋อยึดเอาคลิปให้
นั่นไงกูว่า
อ๋อได้ครับได้ครับ
เขาหน่อยคลิปให้เขาหน่อย
แล้ว
คุยพี่จะยึดก็มาลวงเอา
เดี๋ยวล็อก